อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
แตงกวาไม่มาถ่ายรูปกับพี่นี่
ว้าลงมาแล้ว
เปิดเทอมวันแรกครับ เปิดเทอมวันแรกหลังจากหยุดมานานพี่โก้ มอไซค์ดิ
ฮะ
มอไซค์
เดี๋ยวนั่งรถตู้มาเอาก็ได้
เฮ้ยผมจะไปด้วยดิ
ไปด้วยใช่ไหม
พี่โก้ขับมอไซค์ไป
ได้
เดี๋ยวผมขับคันนี้ไป
ตอนเย็นจะเปียกไหมล่ะ ถ้าฝนตกอ่ะพี่โก้ไปจะเปียกไหมล่ะ
ไอ
ไอ้ ครับเก่าอันพวกกันรถเขารับจ้างเขาคือเอาใส่ทั้งค่ายได้
อะไร
เอารถอันมอเตอร์ไซค์ใส่ทั้งค่าย
มันกว้างไง ไปแม่ไปส่งข้างบน
ฝนมาแล้วลูก
ไปเดี๋ยวพ่อไปส่งวันนี้ เดี๋ยวให้พี่โก้ขับมอเตอร์ไซค์ไป ก็จะเอารถตู้ไปจอดไว้ที่นู่นนะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านครับ มันประหยัดดีครับ
อันนี้น้องหนูเอง
อ้าวข้างหน้าว่างดิ ตรงนี้ว่าง
ปลานั่งน้ำพอปลา
หนูจะ
นั่งกับพ่อ
นั่งกับพ่อด้วย
บอนั่งค่ะนั่งไปบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตั้งใจเรียนนะคะ
หน้าลุงก็ได้แชท
ไม่มีอะไร เฮ้ย
วันนี้กลายเป็นพนักงาน
อย่าลืมปิด
ขับรถ ส่งนักเรียนครับ
โทรศัพท์
เดี๋ยว ใส่แว่นแป๊บหนึ่งนะใส่แว่นก่อน ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ บ้านหลังที่สอง
ปึ๊บ ตรงนี้เหรอ
ค่ะ นี่แหละ
ปึ๊บ โดนน้ำหรือเปล่าตรงเนี้ยเดี๋ยวขยับไปข้างหน้านิดหน่อย นี่โดนน้ำ
ไหนอันนี้เหรอ
เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวเปิดประตูให้
เรื่องว่าพี่อันดาที่
อย่ากดดูอย่ากดดู
ปักบูริสลา อีกมันเลิกเล่นไลน์ไปแล้วอีก แล้วแม่มันก็ไม่ให้เล่นเกมด้วย
พี่จักว่า ใครรู้จักเด็ก
เขาอยู่6/2เนี่ย
ตาต้าเรียนอะไร พี่อยู่ตั้งนานแล้ว
ทำไมสาลี่ไม่อยู่
อ้าวอันดาไม่ได้ไปเด อันดาไม่ได้ไป
อันดาไม่ได้ไป
ใช่ใครบอกว่าอันดาไป
อันดาไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไม่พ่อเขาไปส่ง
อ๋อ
ต่อไปไปรับใคร
ไปนั่งตรงนู้นดีๆ
ต่อไปรับใคร
ไป
ไปตรง
ก็ พี่
ตรงนี้
ก็ตรงไปเลย ตรงเอ้ยไปสาลี่ก่อนดิทำไมลืมสาลี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยสถานีก่อน
ฮะ
ฉันก็ลืมนี่นา
ฟ้องสาลี่เลยตรงไปเลย
โอ้ว้าวกระเป๋าเราที่มัน
เดี๋ยวเพิ่มนาทีเองแหละ
เฮ้ยนะอย่าเก็บรองเท้าใหม่ เดี๋ยวมันเป็นรอย
รองเท้าใหม่
คุณไปนั่งดีๆ
เจนโด จุนี่ของชายของเขาเสื้ออันเดิมอันเดิมอันเดิมหมดเลย
เดี๋ยวไม่ได้ขายล่ะ
ของเขาแค่ตัดกระโปรงของผมมันตัด
อันนี้ก็ตัดของผมแต่ว่านี่จะ
เหมือนกัน
เพราะทำไมไฟแดงมันเสียล่ะ
นี่รองเท้าใหม่เพราะว่ารองเท้าเก่าใช้ไม่ได้แล้ว3
มันไม่ได้เสีย
ปี 4 ปีแล้วด้วย
มันไม่ได้เสียมันเช้าเกิน
อย่าไปเปิดปิดไว้
หรือว่ามันเสียวะ
วันนี้ต้องไปถึงโรงเรียนประมาณ 7:40
ตัวนี้นะ
เดี๋ยว
แล้วแต่
คุณพี่จะไปถึงโรงเรียน7:40หรือ
เป็นคนใต้หรือไง
ใจดีก็ได้ผมเป็นคนก็ได้ครับ
เป็นคนใต้ทำไม
ไม่รู้ครับผมมาเรียนที่นี่อยู่กับคนที่นี่
ทำไมเวลาเขาพูดภาษามันต้องบอกว่า
ปึ๊บ ถึงแล้ว
เดินมาแล้ว
หนาวจังเลย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีเอ้ย
อะไรทำไมมันทำหน้าแบบนี้
ปึ๊บ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเด็กใหม่ด้วย
ทำไมวัยไอ้สาลีบอก
อ้างนั่งตรงไหน ทำไมกระเป๋าเยอะจังน้องออมเอ้ยเอากระเป๋าออกในลูกเอ้ย
อะไร
นี่กระเป๋าใครของตาต้าน่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไว้ตรงที่ตาต้า
เอามานี่เอามานี่เอามาวางไว้นี่มาเอามา เอามา
พี่ลองไก่ไม่มีที่นั่ง
เอามานี่มา
เออเอามาดิ
ไม่ได้ไหว
อ้าวเว้ยพี่ เอาพี่อยู่ไหน
ฮะไม่รู้เหรอ เฮ้ยเอากระเป๋าสามีมา
ไปแล้วนะ
ไอลี่
ป้าไปเลย
ทำไมเองได้อยู่ห้องหนึ่งไม่ได้อยู่ห้องของเขา
ฮะทำไมเองไม่อยู่ห้องหนึ่ง
ทำไมเองได้อยู่ห้องหนึ่งไม่ได้อยู่ห้องของเขาไม่รู้กันกับพูดกันไหม
สถานีต่อไปครับ
พ่อนั่งตรงไปรับค่ะ
ฮะ
มานั่งดีๆเดี๋ยวรถจะคว่ำ
รับเอโต้กับอาตู ไม่ให้
ตาย
รวบ
ถึงแล้วสถานีต่อไป
แล้วบีบแต่ทำไมลีโอลีโอลีโอ
มันเป็น
ลีโอ
ระแวงของกินจริงแล้วอ่ะ
พี่เด็กดื้อ
ทำไว้ดับ
ลีโอ
เปิดได้ไหม สวัสดีครับ
ไม่ได้ขับเองสวัสดีค่ะ
ฮะ
พี่มิววันนี้ตาตา
โกล่ะ
ฮะ
มานะ
โกล่ะ
พี่โก้นะ
เออ
ไม่ได้ข่าวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ใส่ปุ๋ย
วันนี้น่ะ
ครับ
พี่มาลี
โอ้ถ่ายรูปเป็นแบบดีๆเลย
ฮะ
เดี๋ยว
พี่อ
ออม ไหนเดี๋ยวก่อนนะอ่ะ
ที่ใส่เมสแล้วก็
ไหนน้องอิง
ของอิง
ลืมตาต้าน่ะตาต้าไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียน
อ๋อเก่ง
โรงเรียนอะ
ฮะ
รอพายนมาแล้ว
กูต้องบอกแต่ขึ้นรถมาแล้วนะ
หนูร้องไห้ตั้งนานแล้วเหรอไม่เลิกร้องแล้วใช่ไหม
ของใคร ของแดงไง
ปิดแมสด้วยนะ
มิว
โอเค
มิวมิวมิว
มิวอันนั้นของ
ข้างหน้าว่าง
ไหนไหนไหนแตงกวา
ข้างหน้าว่าง
ว่างอยู่
แตงกวาเอากระปุกน้ำไปยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออวันหลังเดี๋ยวนั่งไปด้วยเพราะว่าเห็นโกบอกว่าอาทิตย์หน้าไม่อยู่ไง
ใส่แมสแต่
เดี๋ยวขับแทน
ใครไม่อยู่
ไม่รู้
โก
บอ
ขอบคุณนะพี่
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวอะไร
ขอบคุณนะพี่มาลี
เมียพาไปเที่ยว
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่อยพรุ่งนี้
เออ
พี่มาลี
ไปใส่วันหลังก็ได้ค่ะโอเคไปลูกไป
จะไป
เอา
อยู่
เออ
อ่า
ขอบคุณที่ร่อนดินต่อให้นะ
แตงกวา เอาขวดน้ำไปแล้วใช่ไหม
ถ้าได้
โอเคนะคะ
ได้
มือมึงจะอยู่
เพื่อนยังไม่
ไม่แบบ
อย่าใส่หมดเลยอิงไปหน่อยไปหน่อย
เออ หักแล้วก็แบบมันเรียก
นี่พี่ยังไม่ลืมน้องนี่เนาะ นาที่สุด
กล้วยหนู
แค่เลย
มีอะไรบ้าง
เอาไหม
อะไร
โอ้ลีโอ
ว่า กระต่ายไม่สนใจตัวเองสนใจแต่น้อง
เราจะทุบหัวนายแรงเลย
แค่พวกกินน้องยังแบบ
ครบแล้ว
น้องยุ่งหมดแล้วยัง
เจอกันที่โรงเรียนนั่นแหละครับ
บังคับให้ดูแล้ว
วันนี้เปิดเทอมวันแรกโอ้โหรถเยอะมากเลยครับรถติดเลย
ไม่มาก็ได้นะวันแรก
อะไรนะมิว
ผมต้องใช้ทางหลบอะ ถ้าไปเส้นมาจากบ้านกรวดตรง เข้าไปแยกไฟแดงใหญ่เรียบร้อยครับ
โอเค
ไม่ได้ขยับแน่นอน
กินเลย
อันนี้มาเส้นอ๋อข้างหน้านี้เลี้ยวขวาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วจอดเลย
เลี้ยวขวาแล้วก็ไปจอด
ค่ะ
ตรง
หน้าร้านอาหาร นั่นแหละตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงมุมนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงที่มันจะมี
อ๋อไอ้ใส่อะไร
บ้านสีแดงไงตรง
ไปจอดอยู่กัลยาประสิทธิ์เลยได้ไหม ให้เดินมาได้ไหม
ได้มันไกลดิ
<laughs>
เคยเดินแล้วมันไกล
ออกกำลังกาย
เอาไว้ออก
แต่ให้ของขึ้น
มิวเรียนชั้นไหน
พี่พลอยเลย
ห้าค่ะ
ฮะ
ป.5
เรียนอยู่นี่เหรอทำไมได้มาเรียนอยู่นี่
ไม่มาเรียนไม่รู้เหมือนกัน
พี่พลอยสูงได้อีก
ฮะ
แต่
ทำไมไม่เรียนนู่นเลย กัลยาเลย
กูเป็นผู้หญิงแล้วกูว่ากูเรียนสูงได้
เข้ามัน
ไม่รู้
แปลว่าอะไร
โอเค จอดตรงนี้หนึ่งคน
แล้วรักได้เหมือนกันทุกคนรักได้เลย
ไปยังอ่ะ
ชาวไทยเย็น
เย่ที่ว่างสักที
ไปกันต่อครับ
โอ้ คลื่นแรงมากเลย Wi-Fi
นะ
Wi-Fi เล่นนี่เล่นนี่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 โอ้คลื่นอย่างแรงเลยคันนั้นอ่ะ
ไป
วัตถุ Wi-Fi
โชคเสียงดัง
ไวไฟ
Wi-Fi
ไวไฟ
Wi-Fi
แล้วแบบ
อ้าวก็ Wi-Fi มันเขียน
ไวไฟ
เดินไปร้านอาหารมันเขียน
120
Wi-Fi มันเขียน Wi-Fi ไว้ภาษาไทยเขียน
มาจากไหนเอา 120
ไวไฟ
เออ
ไวไฟ คือเล่นไวไฟไฟมันก็จะ
เห็นไหมเน็ตแรง เล่นได้เลยเน็ตแรงมากเลยคันนั้นอ่ะ
แล้วเราก็ไปอยู่ในนั้นมันก็จะแรงมาก
ไม่
เปิดเทอมวันแรกก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ
ลื่นปื้ดปื้ดเลย
ไม่
นี่
ไอโทรศัพท์ไม่
เออลื่นปื้ด
ว่าแต่ Wi-Fi นี่มันเป็น
อะไรเนี่ยฮาเวล
ไหนอะไร
อู้ยี่ห้อไหนวะฮาเวลเนี่ย
1,1 3 4 14 โอ้ย 34
ฮาเวล GWM
3 4 3 4 14
อุ้ยมันรถรุ่นไหนเนี่ย
เฮ้ยห้องทับสองมี
ไม่รู้
เยอะ
รถนำเข้าหรือเปล่า
เยอะ
แต่เขาไม่ค่อยชิน
โอ้น่าจะรถนำเข้า
เขาอยากเรียนป.2เหมือนเดิมและสมาธิเหมือนเดิมป.2 ใช่โอ้ยเหมือนป.5
ไอจุนไงจุนอยู่นี่ไง
โอ้โห รถ
เหมือนเดิมทุกคนเลย
แต่ไม่รู้หรอกไอจุนอยู่ได้ห้องน้ำ
ใครย้ายเลย
แต่ดีที่เขาไม่ได้
อันนี้ซอยเข้าโรงเรียนครับ
โอ้ 3/1
รถติดเต็มซอยเลย
ป.3/1 ไม่ของหนูไม่ได้โดน
<laughs> ฟื ด
ไม่ย้ายเลย
ของหนูปี 4ห้องเพราะว่า
โอ้น่ะ
โดนยุบหมดเลยพี่ก็โดนยุบเลยอยู่ใกล้ห้อง
แล้วจะมาบิดด้วย
อย่างน้อยก็ดีกูไม่ได้อยู่ห้องพักพิงอยู่ตรงกลาง
ถึงหน้าโรงเรียนนะครับ
ตรงกลางเลย
รถติดเยอะมากเลย
ก็เหมือนกับปีที่แล้ว
กว่าจะได้ขยับอยู่ข้างหลังผมมียาวเหยียดเลยครับ
ปีที่แล้วของเราเอ้ย5/2ได้ไปสักที
ว้าไปเมก
วันนี้โรงเรียนวันแรกรถจะติด
โรงเรียนวันแรกเลย เข้าตรงนี้เหรอ
เข้าตรงนู้นค่ะตรงนี้ทางออก
ค่ะ
น้องตรงนี้ทางออก
เอ้ยเลือดเอ้ยเลือดเดือน
อะไรอะปาร์ตี้
5728นี่ทำไมมาก่อน
ไหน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 
เฮ้ยทำไมรถเดือนมาก่อน
คันนี้มาเร็วเลยขับรถเร็วใช่ไหม โดยเฉพาะ
ไม่นะกูไปเจอสกายอุ้มมันไม่
เอามันตาย ว้าวทำไมแอบ
คึกคืนเลยครับหลังจากหยุดโควิดมานานเลย
อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ห้องกับไอ้แน็ก
เนี่ยครับพอส่งนักเรียนเสร็จก็รถตู้ก็จะเอาไปจอดไว้ที่ในวัดเนี่ย ไปจอดไว้ในวัดนะครับ แล้วพี่โก้แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ไม่อีกจะขโมย
มันประหยัดกว่ากันเยอะครับ
ติดกล้องวงจรปิด
โอ้ my god เขาเข้าแถวกันแล้ว
เข้าแถวแล้ว
ไม่มันติดลำเลียงมาแน่เลย แต่วิ่ง
เขาเข้าแถวแล้วอ่ะ เร็วจังเลย
ไม่ เราอยากเพิ่งเข้าไปดีกว่าเพราะเขากำลัง
เออเร็วจัง เร็วแปลกๆ
กี่โมงแล้วนี่
เออ ขึ้นแล้วชิบหาย8 โมงแล้ว
ใช่
พ่อ
ว้าวไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วันแรกไม่เป็นไร
ไปต่อแถวกันเถอะ
ไม่เป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้วันแรก
ก็วัน
พี่โก้เอารถตู้ไปจอดแล้วครับ เดี๋ยวผมเอามอไซค์ก่อน นี่ครับ จอดตรงนี้ครับรถตู้ครับ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ครับ ก็เข้ามาจอดกันตรงนี้หมดเลย โอ้ไม่มีใครลงไปข้างล่างเลยเนาะ
ไปไม่ได้มัน
มันลื่นบ่
ตามให้ลงมันแฉะ
อ๋อ
ถ้าแต่ก่อนลงไป นี่มันแฉะลงไปไม่ได้ หลวงตาไม่ให้ลง
ส่วนมากก็เอารถตู้มาจอดไว้นี่ แล้วก็ นั่งไปด้วยกัน
ครับนั่งรถ ดาบเรียน
ประหยัดกว่า ถ้าขับไปมันก็เปลืองน้ำมันครับ คันนี้ก็บอกว่าช่วงนี้ปีนี้รถตู้ไม่วิ่งหลายคันเลย เพราะว่าน้ำมันแพงครับ ทีนี้เด็กนักเรียนก็โดนปล่อยลอยแพเลย ก็ต่างคนต่างหารถนั่งกันนะครับ รอพี่โก้ก่อน อ๋อ เขาจอดไว้นี่ปุ๊บ เขาจะนั่งรถตู้ไปคันเดียว แล้วก็จ่ายหารค่าน้ำมันกัน ส่วนพี่โก้ผมก็ให้มอเตอร์ไซค์มาใช้คันหนึ่งครับ จอดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ประหยัดกว่ากันเยอะเลยครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับผม